สวัสดีครับ กับผมนายธวัชชัยคงสมคิด เป็นผู้ใหญ่บ้านพระจันทร์หมู่ที่ 8 ตำบลศรีสุข อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของบ้านพระจันทร์หมู่ที่ 8 กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2556 มีสมาชิกทั้งหมด 30 ท่าน โดยการออมสมาชิก 30 ท่าน ท่านละ 50 บาท เป็นเงินจำนวน 1,500 บาท สมาชิกมาจากกลุ่มฝึกอาชีพเลี้ยงไก่ไข่โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยอากรประจำตำบลศรีสุข ให้ความรู้และส่งเสริมปัจจุบันสมาชิกทั้งหมด 59 ท่าน มีเงิน
สะสม 112,400 บาท
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอำไพพุทธมีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพระจันทร์หมู่ที่ 8 ในปัจจุบันเป็นประธานฝ่ายสินเชื่อ การดำเนินงานของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจะมีการออมในวันประชุมประจำเดือนของทุกเดือน โดยมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายและไลน์กลุ่มของหมู่บ้านให้สมาชิกมาออมอย่างต่อเนื่อง การออมขั้นต่ำคนละ 20 บาทต่อคนต่อเดือน แต่ไม่เกินคนละ 500 บาทต่อเดือน เมื่อสมาชิกได้มาดำเนินการออมแล้วคณะกรรมการได้นำเงินไปฝากไว้กับธนาคารในวันถัดไป และได้นำส่งหลักฐานให้กับประธานกลุ่มตรวจสอบ ในปัจจุบันกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านพระจันทร์ยังไม่มีการปล่อยกู้ เนื่องจากมติที่ประชุมใหญ่ ตั้งไว้ที่วงเงิน 200,000 บาท ถึงจะมีการปล่อยกู้ และนำไปลงทุนต่อยอดในกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตต่อไป
กับผมนายสุพจน์พรหมาอดีตประธานกลุ่มออมเพื่อการผลิต ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข และปัจจุบันประธานกรรมการฝ่ายส่งเสริมกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตสำหรับโครงการดำเนินงาน การส่งเสริม ของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆมีจำนวนสมาชิก 30 คน โดยการออม คนละ 50 บาท เป็นจำนวนเงิน 1,500 บาท ปัจจุบัน มีสมาชิกเพิ่ม รวมทั้งสิ้น 59 คน มีจำนวนเงินออมณ ปัจจุบัน 112,400 บาท วิธีการส่งเสริมให้กลุ่ม และสมาชิก มีจำนวนเพิ่มขึ้นนั้น ผม มีการประชาสัมพันธ์ สร้างความรู้ ความเข้าใจให้กับชุมชนคณะกรรมการส่งเสริม ชักชวนเชิญชวน ให้ชาวบ้าน ได้สมัครอย่างต่อเนื่องส่งเสริม ในการเชื่อมั่น น่าเชื่อถือของคณะกรรมการ โดย ยึด หลักคุณธรรม 5 ประการ คัดเลือกและค้นหากรรมการผู้ที่เข้าร่วมโครงการ โดยให้มีความโปร่งใส และมีจิตใจที่อาสา ทำให้พี่น้องได้เชื่อมั่นในคณะกรรมการชุดนี้ครับผม
ออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านพระจันทร์ คุณธรรม 5 ประการ